ธรรมชาติครับผมแล้วก็
แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่
ไม้มีค่า
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม จัดงานวันผู้พิทักษ์ป่าโลก เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม จัดงาน วันเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าโลกหรือ World Ranger Day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สถาบันประชารัฐพิทักษ์ป่า อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่โดยมีนายวิเชียร อนุศาสนนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในพิธี โดยมีกอรมนจังหวัดแพร่ ตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ กองพันทหารม้าที่ สิบสอง ค่ายพระยาชัยบูรณ์ เจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม ผู้อำนวยการและเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแพร่ ผู้อำนวยการและเจ้าหน้าที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สาม สาขาแพร่ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า แขกผู้มีเกียรติ โดยมีนายชิดชนกสุขมงคล ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม กล่าวรายงาน โดยภายในงานมีพิธีวางพวงมาลา การกล่าวคำปฏิญาณตนของผู้พิทักษ์ป่า การมอบประกาศเกียรติคุณผู้พิทักษ์ป่าปฏิบัติงานดีเด่น การแสดงนิทรรศการเวทีเสวนาวันเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าโลก
และความภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ อีกทั้งยังเป็นเครื่องยืนยันว่าเจ้าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าและพันธุ์พืช และสำนักจัดการพื้นที่ กรมป่าไม้ จึงได้ร่วมกันจัดงานวันเจ้าที่พิทักษ์ป่าโลกขึ้น โดยกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยการวางพวงมาลา การจัดนิทรรศการ และการจัดเวทีเสวนา การลาดตระเวนเชิงคุณภาพ สมาร์ท บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมจึงว่าราชการจังหวัดแพร่ได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงานวันเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าโลก World Ranger Day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอกราบเรียนเชิญครับ
รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ฝ่ายทหาร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ ผู้บังคับกองพันทหารม้าที่ สิบสอง ค่ายพระยาชัยบูรณ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม สิ่งแวดล้อมจังหวัดแพร่ ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สาม สาขาแพร่ เจ้าที่พิทักษ์ป่า ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ในวันนี้มอบหมายผมมาทำหน้าที่ ในพิธีเปิดงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้ เนื่องด้วยวันนี้ เป็นวันสำคัญ ที่มวลมนุษยชาติ เพื่อปกป้องรักษาทรัพยากรธรรมชาติ อันเป็นทั้งแหล่งอาหาร แหล่งรักษาความสมดุลธรรมชาติ แหล่งเรียนรู้ศึกษาวิจัย และท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ที่ดีของคนในประเทศ และหาผู้ปฏิบัติได้น้อย ถือเป็นการกระทำอันมีเกียรติ ควรค่าแก่การยกย่องเชิดชูเป็นอย่างยิ่ง ระยะเวลาที่ผ่านมา ปฏิบัติการ กับผู้ที่กระทำผิดกฎหมาย เพราะความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ผมขอเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแพร่ และตัวแทนของประชาชนทั้งประเทศ รวมถึง ผู้บริหารและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทุกท่าน ขอสดุดีและไว้อาลัยและขอเชิดชูเกียรติเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทุกท่าน ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ อุทิศตนในการปกป้องทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ให้ทำหน้าที่ ดำรงรักษาระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับสังคมโดยส่วนรวมตลอดไป ในโอกาสนี้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทุกท่าน จะปฏิบัติหน้าที่ และยึดมั่นในอุดมการณ์ ที่จะพิทักษ์ปกป้อง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างสุดความสามารถ แต่ความปลอดภัย ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ นำชื่อเสียงเกียรติยศ มาสู่หน่วยงาน และครอบครัว ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเหล่านี้ด้วย ขอบคุณครับ
เอา
ลำดับต่อไป ผู้บังคับแผนกองกำลัง
กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า นายดำรงศักดิ์ก้องคำ ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้า จะทุ่มเทกายใจ พิทักษ์รักษาทรัพยากรป่าไม้ เพื่อส่งต่อให้ลูกหลานไทย อย่างสุดความสามารถ ข้าพเจ้า จะเชื่อถือ ทั้งจะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา ด้วยความยุติธรรม ข้าพเจ้า จะไม่แพร่งพรายความลับของทางราชการ และจะไม่กระทำการใดๆอันเป็นการทำลายเกียรติยศ และศักดิ์ศรีของผู้พิทักษ์ป่า เป็นอันขาด พิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตรักษาชีวิต พิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิต ระเบียบ เฮ้ย
ลำดับต่อไปประธานกรมน ผู้อำนวยการส่วน ขอขยับมาทางฝั่งนี้ด้วยนะครับทางโน้นจะบังผู้ปฏิบัติงานดีเด่น
ค่ะผู้ปฏิบัติงานดีเด่นนะคะ ลำดับแรกคุณบุญมา อาชาชาญค่ะ สังกัดส่วนอนุรักษ์และป้องกันทรัพยากร ลำดับต่อไป ว่าที่ร้อยตรีบุญทวีศรีแก้ว พนักงานราชการตำแหน่งพนักงานพิทักษ์ป่า ประจำอุทยานแห่งชาตินันทบุรี ลำดับต่อไปค่ะ คุณสราวุธ ขอนพิกูล ตำแหน่งพนักงานราชการพนัก พนักงานราชการตำแหน่งพนักงานพิทักษ์ป่า ประจำสถานีควบคุมไฟป่าดอยภูคา
พนักงานผู้พิทักษ์ป่าและผู้ปฏิบัติงานดีเด่นในแต่ละส่วนได้คัดเลือกขึ้นมา เพื่อที่จะมอบใบประกาศเกียรติคุณนะครับ และในลำดับต่อไปจะได้เสียเปรียบ ครับลำดับต่อไปจะเป็นการถ่ายภาพนะครับขอเรียนเชิญ
เอา
ยินดีผู้กำกับ
ห้าเก้าหน้าปฏิบัติ เอา เอา เจ็ดเอา
ตรวจแถวกับแถวผู้พิทักษ์ป่าครับขอกราบเรียนเชิญครับ
เราขอ ดูแลครับหนึ่ง ที่ไปอยู่ที่วังชิ้นเหรอว่าชุดนั้นไปแล้ว ว่าอยู่ประจำ สำนักงานอยู่อยู่ที่เนี่ยนะครับ มีสำนักงานส่วนแยกอยู่ที่นี่ด้วยอยู่อยู่ในสถาบันประชารัฐ ที่เป็นสถาบัน ครับ กรมอุทยาน
ต้นไม้ดีต้นไม้ที่ปลูกที่แม่
ไม่สัตว์เยอะ เห็นว่าเป็นแสนไร่
สัตว์ป่าเยอะ
ก็ที่นี่จะมี ไฟป่า
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สาม ได้เตรียมไว้นะครับ
ไฟป่า ที่ไฟป่า
ซึ่งท่านก็จะชมนิทรรศการเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะร่วมเวทีเสวนา
แถวบ้านเรามีนะไม้ ม้าม้าเทวดาที่ลงไทยรัฐ
มาเทวดา
กวางผากวางผา
มีมี
เชียงใหม่อะ
ครับของเราก็มีครับ
นี่เหรอ โอ้ใครถ่ายรูปได้ดังเลยนะ
ปัจจุบันซึ่งจะมีการเก็บข้อมูลจากข้อมูล จี พี เอส ในเรื่องของปัจจัยคุกคามปัจจัยนิเวศอะไรต่างๆชุดลาดตระเวนครับ พื้นที่ในการดูแลรับผิดชอบของ ชุดลาดตระเวนหนึ่งเนี่ยจะรับผิดชอบประมาณ ห้าหมื่น ไร่นะครับตกเฉลี่ยเจ้าที่พิทักษ์ป่าหนึ่งนายจะดูแลรับผิดชอบพื้นที่ หนึ่งหมื่น ไร่ครับแล้วก็ทั้งในเขตของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าจะมีเรื่องของการลาดตระเวนประกอบกับเรื่องของ การคุ้มครองเรื่องสัตว์ป่าแล้วก็อุทยานแห่งชาติจะมีเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ควบคู่ไปกับการลาดตระเวนเพื่อปกป้องดูแลรักษาพื้นที่อุทยานแห่งชาติและเขตรักษาพันธุ์ก็ได้มีการฝึกทบทวนเรื่องของ การใช้เครื่องมือนะครับทั้งเครื่อง จี พี เอส การกรอกแบบฟอร์มต่างๆในการลาดตระเวนหรือ เป็นเรื่องของการฝึกใช้อาวุธนะครับในการ ปฏิบัติงานในในในพื้นที่เพื่อปกป้อง ปัจจัยคุกคามที่จะเข้ามาในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าในพื้นที่ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ กระบวนการในการพัฒนาเจ้าหน้าที่ของพิทักษ์ป่าในแต่ละคนครับว่าจะมีกระบวนการทำงานและการพัฒนา ศักยภาพของเจ้าหน้าที่เราในในด้านใดบ้างที่จะ นำไปสู่ของการปฏิบัติงานในการพิทักษ์ป่าครับอันนี้ก็จะเป็น
ในรายงานของเรากลมกลืนนะคะเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เราทำงานในป่าเวทีเราก็จะผ่านโซเชียลมีเดียอย่างนี้นะคะวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ แล้วก็ได้บอกกล่าวนะคะความสำคัญของการอนุรักษ์รักษาพื้นที่ป่าไม้นะคะอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงสัตว์ป่าให้ได้คงอยู่สืบต่อไปวันนี้เรามีบทพูดนะคะพี่ๆน้องๆในสังคมวันนี้ค่ะถือเป็นโอกาสที่ดี เดี๋ยวเราจะมีการพูดในหลายๆประเด็นนะคะโดยเฉพาะประสบการณ์การทำงานในพื้นที่เรื่องการลาดตระเวนนะคะไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนวันนี้จะมีผู้แทนจากสี่ส่วนด้วยกันก็ เดี๋ยวอีกสักพักนึงนะคะ ถ้าท่านประธานเข้ามาถึงในบริเวณเวทีเสวนา เราก็จะได้มีการแนะนำเป็นลำดับต่อไปนะคะ
นายทุนอยู่นะเป็นผู้มีอิทธิพลเหมือนกันนะครับทีนี้เราเราเราก็ได้ดำเนินการควบคุมไม้ ส่วนคดีนี้นะครับตรงนี้แต่พื้นที่เขตติดต่อกันนะ นี่ที่ยาบหัวนา นะครับ
ร่วมนะครับกินอยู่กับผู้พิทักษ์ป่าในที่สำคัญ ถึงแม้วันนี้ยังไม่ถึงวันเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าโลกจริงๆคือจริงๆแล้วเป็นวันพรุ่งนี้ แต่ท่านคิดคำนวณไว้ว่าเราจัดวันนี้ พรุ่งนี้เช้าท่านออกจากป่าพร้อมกับผู้พิทักษ์ป่านั่นคือ นั่นคืออะไรรู้ไหมครับ นั่นคือท่านให้ความสำคัญท่านให้ความสำคัญถึงแบบนั้นนะครับ วันนี้ในส่วนของสำนักบริหารพื้นที่กิจกรรมให้สอดคล้องในรูปแบบนั้นได้เอาความประสบการณ์ต่างๆของประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนกันในเวทีนี้การเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้ามาสู่เวทีเสวนาตรงนี้นะครับ เป็นผู้ที่มีหน้าที่ในการดูแลปกป้องทำหน้าที่ในส่วนอื่นๆอย่างที่พิธีการเมื่อสักครู่แต่ ในส่วนของ ทรัพยากรที่มันเกิดขึ้นในความอุดมสมบูรณ์จนประชาชนในประเทศของเราในจังหวัดแพร่ของเรา ได้ใช้ได้ เข้าไป ไม่ได้เติบโตอย่างเดียวเราก็ยังมีภัยคุกคามอะไรอยู่นะครับ แต่ที่ท่านจำลองว่าในชีวิตการใช้ในป่าเขาเป็นอย่างไรนะครับ เขาเอาหยาดเหงื่อแรงกายเข้าแลก เพื่อที่จะเราจะเห็นว่าอุทยานต่างๆนั้น มีผู้คนเข้าไปเที่ยวมากมายเพราะว่าอุทยานเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เบื้องหลังผู้พิทักษ์ป่าในสังกัดทั้งหมดที่ไม่ได้มานะครับในวันนี้มาร่วมวงเสวนากัน ขออนุญาตแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ขออนุญาตนะคะท่านประธานนะคะก็ขอแนะนำตัวพี่ๆน้องๆนะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทางที่สองนะคะคุณ เป็นตำแหน่งบุคคลภายนอกค่ะท่านที่สามค่ะคุณกฤษณะใจยนต์ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าพนักงานราชการพนักงานพิทักษ์ป่านะคะพนักงานราชการพนักงานพิทักษ์ป่าค่ะทั้งห้าท่านคุณชัยณรงค์เท้าพรหม คุณสันติพิริยะพรวิจิตรค่ะ และคุณสุพจน์ตันติค่ะสถานีควบคุมไฟป่าดอยภูคา คุณยุทธพงษ์วงวาดค่ะประจำส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่าและอีกหนึ่งท่านนะคะซึ่งได้รับประกาศนียบัตรในวันนี้นะคะประกาศเกียรติคุณในวันนี้คุณ
ในห้าท่านจะเป็นชุดปฏิบัติการหนึ่งชุดนะครับก็นะครับอยากให้ชุดปฏิบัติการสักชุดหนึ่งลองบอกกับพวกเรานิดหนึ่งนะครับว่า หนึ่งสอง
อุทยาน หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและหัวหน้าป่ารัก อยากจะเรียนว่า การลาดตระเวน Smart Patrol เมื่อก่อนก็เป็นการ ลาดตระเวนไม่ได้มีอะไรมากมาย และตั้งแต่มีการลาดตระเวน Smart Patrol เข้ามาเนี่ยเราก็มีจุดมุ่งหมายเป้าหมายที่ชัดเจนและเก็บข้อมูลมาแล้วเราก็มีการมา บันทึกเก็บข้อมูล ไว้ที่เขตของท่านท่าน
ครับเพราะเราใช้แผนที่แล้วก็ใช้ เราก็ใช้ควบคู่กันไปครับ
ครับ และในส่วนท่านอื่นนะท่านที่นั่งถัดไปนะครับเป็นตำแหน่งในส่วนของชุด
cover ครับหรือว่าไอ้พวกนำทางหรือว่า รวมพวก เป็นการดูลาดเรา แล้วก็เฝ้าระวังไว้กับ พวก
ไปสำรวจใน ชุดแต่ลาดตระเวนไปนั่นไง มีรอยสักมีต้นไม้ก็มาก่อเหตุในราคา
แสดงว่าทุกคน
เดียวกันใช่ไหมฮะชุดชุดทาง
อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งแต่ปฏิบัติงานในอุทยานแห่งชาติค่ะ
อ๋อนี่เขตรักษาพันธุ์
ค่ะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
รู้สึกว่าเขตรักษาพันธุ์ในพื้นที่มีความเสี่ยง ขอขอขอ
พกพาไปด้วย ครับผมแล้วก็เราต้องมีความระมัดระวัง
ครับประเด็นที่อยากจะพูดคุย ว่าในพูดบ้างนะครับว่าการลาดตระเวนแบบเดิมครับคือขึ้น